สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จะมีไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูว่าจะมีเรื่องไม่คาดฝันเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ7เหรียญ1ดาบนะคะ4ไม้เท้า ค่อนข้างดีมากๆ10ถ้วยนะคะ Moon Page of Wands Justice นะคะ4เหรียญ5ไม้เท้า แล้วก็ใบสุดท้าย Devil นะคะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ น่าจะเป็นในเรื่องของเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะ หรือมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยก็ได้ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ก่อนหน้านี้ มันกำลังออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจนะคะ เนี่ยเป็นความขยันความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะส่งผลดี เหมือนความทุ่มเทมันไม่เสียเปล่า ก็จะนำมาซึ่งเงิน หรือสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ก็จะเป็นของคุณ ขอให้มีความขยันหมั่นเพียร มีความใจสู้เพียรพยายามนะคะ ก็จะทำให้คุณนะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาด้วยนะคะ หวังเงินอะไรไว้ก็จะได้เงินที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรง จากความขยันขันแข็งของตัวคุณด้วยนะคะหรือบางท่านอาจจะมีการนำเงินไปลงทุนอะไรบางอย่าง เพื่อก่อเกิดเป็นผลกำไรที่ดีในอนาคต จะลงทุนหรือเก็งกำไรกับเรื่องใดนั้น ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะ หรือจะไปขยับขยายอย่างเช่นถ้าเป็นเจ้าของกิจการ คิดอยากจะขยายสาขา ทำธุรกิจให้มันมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีการ ทำหุ้นส่วนนะคะ เพิ่มหุ้นส่วน หรือเรื่องของคู่ค้าใหม่ๆเข้ามา คือถ้าจะขยับขยายขอให้เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆทำเติบโตไปอย่างช้าๆ อย่าทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัวเกินกำลัง เดี๋ยวมันอาจจะสร้างความกดดันนะคะ จากที่กำลังมาดีๆ อาจจะมีปัญหาได้นะ ก็ขอให้แบบค่อยเป็นค่อยไป มันจะเกิดความมั่นคง แล้วก็มีความสำเร็จได้ดีมากกว่านะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณกำลังต่อสู้ฝ่าฟัน สิ่งที่คุณกำลังจะเอาชนะนะคะ มันกำลังจะสำลิดผลแล้ว ได้รับชัยชนะจากการแข่งขันนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นตั้งใจ มันกำลังจะส่งผลดีนะคะ กำลังจะนำมาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ ใครที่ทำงานที่ต้องบุกต้องลุย ทหารตำรวจเป็นอาสาสมัคร งานที่ต้องใช้ความทุ่มเทพยายาม อย่างเช่นเป็นนักกีฬาก็ได้นะคะ ที่หมั่นฝึกซ้อมนะหมั่นฝึกฝน คุณก็จะได้รับชัยชนะได้เหรียญรางวัลนะคะ เป็นความสำเร็จที่มันต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย แต่ความเหน็ดเหนื่อยนั้นมันจะนำมาซึ่งผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆ หรือความใจสู้ของคุณนั่นแหละที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา โอเคแต่ว่าคุณมีความสามารถนะคะ มีความโดดเด่นมากมาย แต่ถ้าคุณไม่มีความใจสู้ มันก็คงจะสำเร็จได้ยาก เพราะว่าความสำเร็จมันก็ล้วนแล้วมีปัญหาอุปสรรคให้คุณต้องฝ่าฟันนะคะ ถ้าเราไม่สู้นี่อาจจะ สำเร็จได้ยากนะคะ ก็ขอให้มีความขยันเพียรพยายามแล้วก็ใจสู้เข้าไว้ จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่นะคะ อาจจะมีเรื่องของที่อยู่อาศัยใหม่ บางท่านที่กำลังทำธุรกรรมซื้อบ้านนะคะ ทั้งซื้อบ้านขายบ้านนะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะเปิดกิจการร้านค้าใหม่ เป็นเจ้าของกิจการนะคะ เหมือนได้มีที่ที่มันถูกโฉลกที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง อาจจะเจอทำเลที่ดีนะคะ ที่ค้าขายแล้วนะ ก็เกิดความร่ำรวย แต่ก็บวกกับความขยันด้วยนะคะ ความขยันหมั่นเพียรมันก็ต้องควบคู่กันไปทำให้กิจการร้านค้าธุรกิจเฮงปังดีเพิ่มมากขึ้น หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีเมษได้เดินทางไปสังสรรค์ไปเฉลิมฉลองนะคะ ได้รวมกลุ่มได้พบปะเพื่อนฝูง อาจจะมีเรื่องของ connection ดีๆ หรืออาจจะได้รับเหมือนเป็นแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณมีไอเดีย มีความคิดที่ดีในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ รวมถึงบางคนอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือไม่ก็อาจจะเป็นการต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้ เหมือนทำอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย แล้วมันจะส่งผลดีนะคะ อาจจะมีความสุขสบายมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีความใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นก็ได้ บางคนจากที่เช่าอยู่นะคะ เป็นห้องพักเล็กๆก็อาจจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของบ้านหลังใหญ่ก็ได้นะ เหมือนกับว่าได้สิ่งที่เป็นของคุณมาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะ แต่ก็ต้องมาจากการลงมือทำของเราด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจอะไรก็ตามนะคะ ขอให้คุณปล่อยวาง พยายามปล่อยวางให้ได้ ปัญหาไหนที่เราสามารถแก้ได้ก็แก้นะคะ ปัญหาไหนที่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเราก็ต้องรอให้ได้ หรือปัญหาไหนที่เราไม่สามารถแก้ไขได้ เราก็ต้องปล่อยวางยอมรับนะคะ บางทีปัญหาที่เราปล่อยวางได้เนี่ย มันอาจจะคลายตัวของมันเองก็ได้ อาจจะดีขึ้นโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแต่ว่าเราก็ต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้นะคะ ก็ให้ปัญหานี่แหละให้มันคลายไปด้วยตัวของมันเอง จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีเพิ่มมากขึ้น บางทีเรื่องเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นเนี่ย พอเอาเข้าจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดไว้เลยก็ได้ บางคนอาจจะกังวลไปล่วงหน้า กังวลกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะคะ บางทีการที่กังวลไปเกินเหตุ มันอาจจะทำให้เราเครียด หรือ สร้างความกังวลใจโดยใช่เหตุนะคะ ดังนั้นก็ขอให้อยู่กับปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าเพิ่งไปคิดมากกับอนาคตนะคะนะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกกับชาวราศีเมษ แล้วก็มีดวงของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆ คุณอาจจะมีไอเดีย มีการวางแผนทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งก็เป็นผลดี รวมถึงโอกาสในการสร้างงานสร้างเงินเพิ่มมากขึ้นด้วย อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรา ถ้าเราได้รับโอกาสที่ดีนั้นนะคะ ขอให้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เพราะว่าโอกาสนั้นมันอาจจะพลิกชีวิตเราให้ดีขึ้น เราเกิดปาฏิหาริย์กันเลย อาจจะทำให้ชีวิตของคุณดีในแบบที่เกินความคาดหมายเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษอาจจะมีการวางแผนชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็ได้นะคะ จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยวางแผนไว้นะคะ อย่างเช่นวางแผนเรื่องงาน หรือเรื่องของการใช้จ่ายเงินก็ได้ อาจจะมีการตั้งงบนะคะในการใช้จ่ายแต่ละเดือน แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ แต่เราก็พยายามนะคะที่จะ เหมือนจัดระบบการเงินให้มันลงตัวมากขึ้นนะซึ่งก็มีแนวโน้มที่ดีด้วย ถ้าคุณมีวินัยในการใช้จ่าย ลดกิเลสลดความอยากได้อยากมีลงบ้าง ก็จะทำให้เราสามารถควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือใครที่มีเรื่องของคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำผิด คุณก็จะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมจะอยู่เคียงข้างคุณ หรือหากมีใครเข้ามาเอาเปรียบเรานะคะทำไม่ดีกับเรานะเราก็จะได้รับความยุติธรรม ความจริงบางอย่างจะปรากฏ ความชัดเจนนะมันจะเกิดขึ้นทำให้เราได้หลุดพ้นนะคะจากสิ่งไม่ดี หรือหลุดพ้นจากข้อครหาต่างๆก็ได้นะก็เป็นความยุติธรรมที่คุณจะได้รับ ขอให้คุณศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในการทำความดีทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะ แต่ถ้าทำไม่ดีนะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายเรื่องผิดศีลธรรม ชีวิตอาจจะตกต่ำได้นะก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ยิ่งมีไพ่เดวิลด้วย หรืออาจจะหมายถึง พวกมิจฉาชีพต่างๆ เราอย่าเพิ่งไปหลงเชื่ออะไรง่าย ๆ โดยเฉพาะอาจจะเป็นพวกโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ ที่มันเสนอผลตอบแทนที่เยอะเหมือนมายั่วกิเลสของเรานะคะ ยั่วความอยากได้อยากมี ก็อย่างที่บอกไปว่าขอให้ลดกิเลสนะคะ พยายามยับยั้งชั่งใจให้ได้ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ สมัยนี้นี่เยอะเหลือเกินนะคะ มาแบบทุกรูปแบบ คือขอให้มีสติให้มากๆ สตินี่แหละที่จะนำพาคุณให้ก้าวข้ามในทุกๆอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ แล้วก็ทำให้เราเหมือนสามารถที่จะ มีสติแล้วก็ยับยั้งชั่งใจไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพต่างๆได้นะคะ ได้ยินอะไรมาก็อย่าเพิ่งเชื่อ เราลองหาข้อมูลลองตรวจสอบก่อนนะคะ สอบถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ ก็จะช่วยทำให้เราฉุกคิดไม่เผลอทำอะไรที่มันส่งผลเสียกับเรานะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีเมษ แล้วก็ระวังเรื่องของการขัดแย้งกัน อาจจะเป็นการทำงานที่มีการโต้เถียงกันบ้าง มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้าง ขอให้คุยกันด้วยเหตุและผลนะคะ การทำงานบางทีเราก็ต้องทำงานกับคนหมู่มาก มันก็ต้องมีเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง ก็ขอให้คุยกันด้วยเหตุและผล แล้วก็อย่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง อย่างเช่นถ้าเราไม่ชอบคนนี้ไม่อยากทำงานด้วยนะคะ เหมือนเรามีพลังงานด้านลบนะคะ เกิดขึ้น คือเราต้องมีความเป็นมืออาชีพ เรื่องงานก็คือเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวก็ต่างคนต่างอยู่ แต่ถ้าเรื่องงานเราก็ต้องคุยกันด้วยเหตุผล จะทำให้การทำงานร่วมกันนั้น มันราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ดีด้วยนะคะ เรื่องของความรักสำหรับคนโสด คนโสดที่อาจจะเพิ่งผ่านความผิดหวัง เพิ่งอกหักมาหมาดๆนะคะนะไพ่สื่อว่าอย่าเพิ่งมีใครดีกว่าช่วงนี้กลับมารักตัวเองทำตัวเองให้เข้มแข็ง รักตัวเองให้มากๆนะคะ และเมื่อเรารักตัวเองเป็น บุพเพสันนิวาสหรือโชคชะตาอาจจะนำพาคนที่ดี คนที่เหมาะสมกับเราจริงๆ ให้ได้มาเจอกันก็ได้นะคะ เราอาจจะต้องผ่านความรักที่ไม่ดีมาก่อน เพื่อสอนเราทำให้เรามีสติกับเรื่องของความรัก ระมัดระวังตัวมากขึ้นในการคบคน ในการระวังตัวในเรื่องของความรู้สึกของตัวเรานะไม่ปล่อยใจให้กับใครง่าย ๆนะคะ คือจะมีมุมมองความรักที่มันเปลี่ยนไป เหมือนเราจะมีการระมัดระวังตัวมากขึ้นกับเรื่องของความรัก ซึ่งมันก็จะส่งผลดีทำให้เราได้เจอคนที่ดี เจอคนที่ใช่สำหรับตัวเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะต้องระวังเรื่องของความหึงหวง บางทีเผลอพูดอะไรออกไป มันอาจจะไปจี้ใจคนรักทำให้เกิดปัญหาใหญ่โตได้ต้องระมัดระวังนะคะ บางทีแค่เรื่องนิดเดียวเองนะก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ จนแบบเกิดเรื่องใหญ่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันได้เหมือนกัน ก็ขอให้พูดจาดีๆ ให้กันนะคะ ใส่กันทำดีต่อกันไว้ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ต่อกัน อันนี้สำคัญเลย ถ้าคุณมีความซื่อสัตย์ต่อกันตรงไปตรงมาเชื่อมั่นกันและกันเนี่ยก็จะทำให้ความรักสามารถไปต่อกันได้ แล้วก็มีความสุขได้สร้างอนาคตที่ดีร่วมกันด้วยนะคะ ก็เป็นคำทำนายสำหรับชาวราศีเมษขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ